พึงพอใจกับการ ปฏิบัติตัว ในช่วง1 ปีที่ผ่านมานะ เพราะปกติเนี่ยผม เป็นคนดูแลสุขภาพและกลัวที่สุดก็คือว่าการต้องฟอกไต เพราะมีเพื่อนของผมคนหนึ่ง ต้องฟอกไต เมื่อค่า eGFR เขาต่ำกว่า 20 แล้วพอฟอกไตแล้วก็ต้องฟอก วันละ4 ชั่วโมงสัปดาห์ละ3 ครั้งเขา เบื่อหน่ายกับการฟอกไต นี่ ระดับ eGFR ของผม มันอยู่ที่ประมาณ 35 37 หมอก็จะเตือนเลยว่าเฮ้ยคุณอยู่ในระยะที่ ไตวายใกล้จะต้องฟอกไตนะฮะ ผมก็เริ่มตระหนัก แล้วก็ เริ่มปฏิบัติตัวตามข้อแนะนำของหมอหลายอย่างนะฮะ และ มีหลายที่ที่ผม ไปใช้การฟื้นฟู ก็มีที่ BAAC มีที่มิสควัน BAC นี่อยู่ที่ ถนนสุทธิสารนะมิสควันเนี่ยอยู่ที่เกสรทวทูนะฮะเป็นของ คนเยอรมันร่วมคนไทย แล้วก็มี ทุกวันเนี่ยก็สปาโอโซนของ อาจารย์มงคล ลดการทานยา ก็สมุนไพรก็พยายามเลี่ยงทานให้น้อยที่สุด อาหารอะไรที่ไม่ดีต่อไตนี่ผมเลี่ยง และผลก็ออกมาครับจากการ ตรวจครั้งสุดท้ายที่จุฬาลงกรณ์นะครับเป็นสถาบันที่เชื่อถือได้ เมื่อธันวาปี 62 ค่าครีเอตินินผม2 กว่า นะฮะ แล้วก็มาธันวาปีนี้เมื่อ2-3 วันนี้เองอะ ไปตรวจเลือดหมออ่านรายงานบอก ไตคุณดีขึ้นนะ มันประหลาดใจ เดี๋ยวผมจะมีตารางเปรียบเทียบให้ดู ค่าครีเอตินิน ลดลงมาคือถ้าต่ำแล้วมันดีนะ ก็เหลือ 1.5 eGFR ที่เมื่อก่อนนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย 42 ปีนี้ก็ ขึ้นมา 53 ตัวนี้นี่ ถ้าสูง จะดี ก็ต้องขอบคุณ หลายสถาบันนะที่ผมไม่ฟื้นฟูก็ไม่สามารถจะชี้ชัดได้ว่าเป็น ตัวไหนอุปกรณ์อันไหนอะไรซึ่งก็โอเคละครับต้องขอขอบคุณที่หลายๆสิ่งหลายอย่าง ช่วยให้สุขภาพผมดีขึ้น แล้วก็เป็นการยืนยันว่า ไตเนี่ยฟื้นฟูได้ หมอชอบขู่นะไม่มีทางรักษา คุณเตรียมตัวฟอกไต <laughs> ไม่จริงอะ บางทีหมอที่ขู่นะยังไม่เคยเป็นเรื่องไต ผมนี่ประสบการณ์ <laughs> บางอย่างนี่เพราะมีประสบการณ์จะรู้ดีกว่าหมออีกนะ <laughs> ขอบคุณหลายสถาบัน และขอบคุณอาจารย์มงคลที่มอบ ไอ้สปาโอโซนมานี่ผมนอนมาแช่มา3 เดือน ก็ไม่รู้ตัวไหนแล้วฮะมันทำให้ผมดีขึ้นผมก็จะ อันไหนที่ไม่ต้องเสียสตังค์มากอะผมก็จะใช้ต่อไป <laughs> สบายใจนะว่าไตเนี่ยฟื้นฟูได้